ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัยของรถยนต์ ที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแค่เพื่อพาคุณจากจุด A ไปยังจุด B แต่ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้หัวใจคุณเต้นแรงในทุกๆ วินาทีที่เท้าแตะคันเร่ง นี่คือ X Gran Convertible ยนตรกรรมเปิดประทุนสุดหรูที่รวมเอาพลังความหรูหรา และเทคโนโลยีระดับสูงไว้ในคันเดียว เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ที่ทรงพลังดุดันให้แรงม้าสูงถึง 620 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch 8 Speed อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 3.7 วินาที เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามอย่างนุ่มลึกไม่ใช่แค่บอกว่ามันแรง แต่มันกำลังบอกว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะพาคุณออกไปโลดแล่น ทุกเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ไฟหน้าแบบ LED Matrix โฉบเฉี่ยวคมชัด กันชนหน้าทรงสปอร์ตกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยม รับลมเต็มพิกัด ไฟท้ายรูปตัว L ลากยาวอย่างมีเอกลักษณ์ เมื่อมองจากด้านข้างเส้นโค้งของรถนั้น เหมือนภาพวาดที่ลื่นไหลบนผืนผ้าใบแห่งความเร็ว ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วลายใหม่ แบบฟอยล์ที่ไม่ใช่แค่สวยแต่แข็งแรงรองรับแรงบิดระดับซูเปอร์คาร์ ระบบช่วงล่าง Adaptive Suspension สามารถปรับความแข็งอัตโนมัติตามลักษณะการขับขี่ไม่ว่าคุณจะลัดเลาะไปตามเขาหรือพุ่ง ตรงบนไฮเวย์รถคันนี้จะตอบสนองคุณอย่างแม่นยำ เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับความพิถีพิถัน ในทุกดีเทลเบาะหนังแนบเย็บมือแบบ Diamond Stitch แผงแดชบอร์ดหุ้มหนังแท้พร้อมลายไม้ หรือคาร์บอนไฟเบอร์ให้เลือก แสง Ambient Light รอบคันที่สามารถปรับสีตามอารมณ์ได้ถึง 64 เฉด ระบบ Infotainment หน้าจอคู่ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบ AI ที่เรียนรู้การใช้งานของคุณเพื่อปรับอินเทอร์เฟซให้ตรงใจ เสียงที่คุณได้ยินภายในห้องโดยสารไม่ใช่แค่เสียงเพลง แต่มันคือเสียงจากระบบลำโพงระดับไฮเอนด์ 16 จุดจากแบรนด์ชื่อดัง ที่ให้มิติเสียงรอบทิศทางแม้ในตอนเปิดหลังคา พูดถึงหลังคา X Gran Convertible มาพร้อมหลังคาผ้าแบบ soft top ที่ใช้ระบบไฟฟ้าในการเปิดปิดใช้เวลาเพียง 14 วินาที และสามารถเปิดขณะรถวิ่งได้ถึงความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความรู้สึกของลมที่พัดผ่านโอบล้อมเสียงเครื่องยนต์ และวิวแบบพาโนรามาคือสิ่งที่ทำให้คุณหลงรักรถคันนี้ในทุกเส้นทาง เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยจัดเต็ม ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตา กล้องรอบคันแบบ 360 องศา และระบบจอดอัตโนมัติ และที่เหนือไปกว่านั้น X Gran ยังสามารถสื่อสารกับบ้านของคุณผ่านระบบสมาร์ทโฮมเปิดไฟ เปิดประตูโรงรถ หรือควบคุมแอร์ในบ้าน ออกจากหน้าจอรถยนต์ของคุณ X Gran Convertible ไม่ได้เป็นแค่รถเปิดประทุนแต่มันคือผลงานศิลปะ มันคือความกล้าที่จะโดดเด่น มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพที่ขับเคลื่อนได้ ถนนทุกสายคือเวทีของคุณ และคำถามสุดท้ายคือ คุณกล้าพอไหมที่จะเป็นคนขับ